รู้ไหมคะ เก้าอี้ทำงานสวยๆตัวนี้สามารถประกอบได้ง่ายๆ โดยใช้ประแจหกเหลี่ยมแค่อันเดียวแบบนี้ ประกอบยังไงไปดูกันค่ะ ใส่ล้อก่อนค่ะ แล้วก็ใส่แกนกลางรองเบาะ จากนั้นก็ใส่ที่รองแขนค่ะ เขามีน็อตมาให้ แล้วก็ใช้แค่ประแจหกเหลี่ยมอันเดียวประกอบง่ายนะคะ ขันง่ายค่ะ ตอนแรกจะสั่งมาก็กลัวจะประกอบไม่ได้ แต่จริงๆแล้วง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะวางเบาะลงไป แล้วก็เอาไปคว่ำบนโต๊ะนะคะ จะได้ขันง่าย ตรงนี้ใส่น็อตยาว 4 ตัวนะคะ จากนั้นก็ใส่เหล็กตรงนี้ รองเบาะเหล็กตัวนี้จะเอาไว้ปรับความสูงต่ำได้นะคะ พอใส่เสร็จเราก็เอาขาขึ้นมาใส่ แล้วก็ยกลงลองนั่งดูนะคะ แข็งแรงค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ที่รองหัวนะคะ ที่รองหัวกดปุ่มปรับได้ค่ะ เอาขึ้น จะเป็นอย่างนี้ เวลาจะเอาลงก็กดปุ่มแล้วก็เอาลงขยับแบบนี้ได้ด้วยค่ะ พนักพิงโปร่งระบายอากาศได้ดีไม่อับหลังค่ะ เวลานั่งนานๆ